เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากๆเล
ขอบคุณท่านผู้ชม
ย เอ่อขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์
โอเค ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์
อ่า
โอเค อ่า ตัวต่อไปนะคะ แม่เกดจะมีน้ำจิ้มหมู
เป็น หมูกระทะ
กระทะ
น้ำจิ้มหมูกระทะ สูตรส้มเจืองเมืองตรัง
เสือกัน
เอ่อเป็นเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวที่ผลิต
รส เป็นสูตรส้มเชียงอ่า
เสือง
เป็นเจ้าเล็กและเจ้าเดียวที่เป็น
สูตรส้มเจืองใช่ไหม
สูตรส้มเชียงนะคะ ผลิตเป็นสูตรส้มเชียง
เออ
ค่ะ
รสชาติจะเป็นเผ็ด
เผ็ดเปรี้ยว
เปรี้ยว ตัวนี้เป็นเผ็ดเปรี้ยวๆเลยค่ะ ตัวนี้จะรสจัดเค็ม
เผ็ด
อืม
จะแตกต่างจากน้ำจิ้มติ่มซำนะคะ
เด็กกินได้ด้วยนะคะ
เด็กเด็กโตกินได้ เด็กอ้าขวบขึ้นไปอ่ะกินได้ แต่เด็กตัวเล็กอ่ะกินไม่ได้ มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนน้ำจิ้มติ่มซำนะ
ใช่
น้ำจิ้มติ่มซำเนี่ยเด็กเล็กกินได้ สามขวบอะไรกินได้ แต่ว่าน้ำจิ้มหมูกระทะต้องห้าขวบขึ้นไปถึงจะกินได้
ใช่
น้ำจิ้มหมูกระทะ มีก็ดีเหมือนกันก็คือ อะไรเอ่ย
วันวันพุธ
ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ก็ดีของของน้ำจิ้มหมูกระทะก็คือเก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น
เย็นแล้วก็เก็บไว้ได้หกเดือ
นานหกเดือน
น
สามารถกินกับของปิ้งย่าง
ใช่ของปิ้งย่าง
ของลวกของนึ่งได
ใช่
้
กินกับหมูกระทะก็ได้นะคะว่ามันเป็นหมูกระทะ
กินกับใช่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะแล้วสามารถกินกับซุกี้ได้ด้วยนะคะปลาปลาเผานี่ได้ไหมปลาเผา
ซุกี้ ปลาเผาก็กินได้
ปลาเผาปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่าง
แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มกับกุ้งใช่ไหมกุ้งลวก
อืมกุ้ง
หรือว่านึ่งกุ้งปลาหมึกเนี่ยคือแบบ
นุ่ง
เปรี้ยวปากไหม
เปรี้ยวปากเลย
ช่วงช่วงนี้กินบ่อยไหมกินกุ้งบ่อย ช่วงนี้ไม่เกต วันนี้เพิ่งไปทำอะไรมา น้ำหมูกระทะอีกแล้
ใช่ทำหมูกระทะอีกแล้วแล้วพาตัวนี้ไปด้วยแล้วก็กินโอ้โหฟินนี่อร่อยจังเลยเนาะโอ้
ว อื
อร่อยอ่ะ
ม อืม
ก็เลยกิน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 
ไหนเธอทำหน้าฟินใกล้ๆกล้องนี้ ทำยังไง
อืม
อีกทีหนึ่งนะคะอีกทีหนึ่ง
อีกทีนะอีกทีอ่า
โอ้
อ
ยน้องมันหมูกระทะฉันอยากกินหมูกระทะ
ืม <laughs> อย่าลืมสั่งกันมานะคะตักหาพี่เกดได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เกดด้วยนะคะ
ใช่วันหยุดพี่เกดก็ไม่หยุดนะคะ
โอ้ เก่งค่ะ วันหยุดก็มาหยุดนะคะ พี่เกดต้องขายน้ำจิ้ม
ใช่
ตอนนี้พี่เกดมีสินค้าสองตัวแล้วนะคะ ก็คือน้ำจิ้มติ่มซำ
ทำ
กับน้ำจิ้ม
กับน้ำจิ้มหมูกระทะ
หมูกระทะ นี่น้ำจิ้มติ่มซำกับหมูกระทะ
ใช่
มีความแตกต่างตรงที่
ที่
น้ำจิ้มติ่มซำฝาสีเหลือง
เหลือง
น้ำจิ้มหมูกระทะ
ฝาสีหมูกระทะฝาสีส้ม
ฝาสีส้ม แล้วก็ก็จะมีภาพนะคะนี่คือก็คือติ่มซำเป็นภาพติ่มซำ
อ่า ใช่ อันนี้สัญลักษณ์อะไรอะคะแม่
อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะ ถามว่าสับสนไหมไม่สับสนนะคะคุณลูกค้าสีก็จะแตกต่างกันค่ะ
สีมันจะแตกต่างเพราะว่า
น้ำจิ้มติ่มซำมันจะเป็นสีน้ำตาลแดงแต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะจะเป็นแบบส้มๆแดงๆค่ะแต่ก็เป็นสูตรส้มเชียงเหมือนกันเลย
สีแดงแดง จิ้ม ทาจำส้มแดง ใช่ แต่ว่าน้ำจิ้มไม่กลิ่นเหมือนเลือดเลย
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวนะเป็นแพ็คกู้ลูกค้าสามารถสั่งแพ็คกู้อย่างนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทางร้านบริการส่งกับขนส่งเคอรี่แล้วก็เฟดเอ็กเพรส
เบอรี่ แม่ เค แล้วก็ สแกนได้ด้วยนะคะนี่สแกนนี่นะคะ
คิว อาร์ Code
อ๋อ
สแกน
สามารถ
เพิ่มเพื่อน
คิว
สแกน
ทางไลน์
อาร์โค้ดเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนไม่เกตได
ใช่ ใช้
เพิ่มเพื่อน่ทางไลน์ได้
อ่าไม่เกตนะคะบริการส่งทุกวั
วัน
น
อืมรอบส่งตัดยังไงสิบโมง
รอบส่งถ้าในแอป Shopee นะคะทางแอป
เก้าโมง
ทางแอป Shopee จะตัดเก้าโมง
อ่า
แล้วก็หลังจากเก้าโมงก็จะเป็นวันตัดไปค่ะในแอป
ใช่
Shopee
เอ่อของเคอรี่
แม่ค่ะอันนี้
สิบโมง
ของ
แม่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
ของเคอรี่กินสิบโมง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่วัตถุกันเสียค่ะของแม่เกดไม่ได้ใส่สาร
อ๋อ กันบ
ไม่ไดู้ใส่สารกันบ
ด แลู้วก็ใส่สารกันเสีย
ด ใช่ใช่อ่าโอเคใช่ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่ใส่สารกันเสีย
เสีย
เออ
ตัวนี้นะคะนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่ง
เพื่อประโยชน์ต่อ สุขภาพใช่ไหม
อืม
ใช่เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของลูกค้านะคะในนี้ไม่มีส่วนผสมที่เป็นสารกันบูดสารกันเสีย
ใช่
ผงชูรส ผงปรุงรสไม่มีนะคะ
ใช่ ผงปรุงรสไม่มีน้ำมันหอยก็ไม่ได้ใส
ไม่มีค่ะของแม่เกดจะเป็นแบบสดๆเลยค่ะพริกหอมกระเทียม
่ ใช่ ใช
พ่ริกหอมกระเทียมเกลือน้ำส้ม
ใช
จ้า
่
ทางร้านบริการขนส่งทุกวัน
วัน
ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทางร้านมีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทา
เอ๊ะเอ๊ะ เงิน ทาง
ง เพื่อความสะดวกของคุณลูกค้า
ค่ะ
ถ้าบริการเก็บปลายทางนะคะขนส่งก็จะบวกเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์
ใช่สามเปอร์เซ็นต์
อัตราค่าส่งสงสัยแล้วสิ
อื
ว่าจะต้องคิดค่าส่งกี่บาทค่าส่งนะคะ
ม อืม
คิดตามอัตราของขนส่งเลยค่ะถ้าหนึ่งขวดนะคะเนี่ย
เออ ใช่
ค่าส่งสามสิบห้าบาทสองขวดก็ค่าส่งสามสิบห้าบาท
ครัว ใช่ ใช่ ห้าบาท
น้ำหนักไม่เกินหนึ่งกิโลค่าค่าส่งสามสิบห้าบาท
ใช่ ถ้ามีถ้ามีน้ำ
ถ้าเป็นขวดใหญ่นะคะนี่
ถ้าเป็นคนใหญ่มาก
ขวดใหญ่นี้นะคะน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบกรัม
สองร้อย สิบบาท
ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท
บาท
ค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาท
สิบบาท
แต่ถ้าเป็นสองขวด
แต่ ขวด
เพิ่มค่าส่งแค่ห้าบาทจะได้น้ำจิ้มสองขวดค่าส่งจะเป็นแค่
ห้าบาท ใช่
ค่าส่งจะเป็นสี่สิบห้าบา
ใช
ท
่
คุ้มกว่าเยอะ
ใช่
อืม พี่เกดมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมอีก
อืมวันพุธนะคะเดี๋ยวพี่นุชจะมาไลฟ์สดกับพี่เกดด้วย
พี่เกดมีอะไรโชว์ วันพุธเตรียมมาหรือยังว่าจะโชว์อะไรดีนะ โชว์อะไรดีนะโชว์อะไรท่านผู้ชมดีนะ วันนี้มีท่านผู้ชมกดแชร์ให้พี่เกดบ้างหรือยัง
หืม
อืมพี่เกดมีรางวัลให้ท่านผู้ชมหรือเปล่าวันนี้
นี่ คือ ตัวนี้แถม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 แถ
ปั๊ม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 
ม แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค
รางวัลก็คือ
<laughs> ยังก่อนค่ะรางวัลเดี๋ยวรางวัลเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราวันเจ็ดวันพุธ
อ่าแล้วคนอ๋อก็แจกวันพุธ
ค่อยแจกวันพุธนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไลฟ์สดอีกทีวันพุธ
อ่าฝากฝากคุณลูกค้าฝากคุณลูกค้าติดตามไลฟ์สดวันพุธ
ใช
พี่เกดจะมีของ
่
แจกของแถมให้
แจก
อ่า
คุณ
ใช่
สำหรับลูกค้าที่ช่วย
ลูกค้าด้ วย
กดแชร์นะ โอเค
ฝาก ฝากคุณฝาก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 คุณลูกค้านะคะ
อ่า
ฝาก
ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ติดตามแม่เกดไลฟ์สดในวันพุ
นิ่งพุธ
ธอื
โอเค
ม วันนี้พี่เกดจะเต้นเพลงรูปๆหล่อๆโชว์ให้ท่านผู้ชมอีกทีนึงอีกรอบนึง้
เย
ช่วงนี้เป็นเพลงฮิตไหมเป็นเพลงที่ชอบสุดใช่ไหม
ฮิตมาก ใช่พี่เกดชอบมากร้องได้
พี่เกดร้องได้ไหม ร้องได้โอเคเดี๋ยวแบบ
ลูกค้าไม่ตันรู้จักที่รูปๆลอยๆ
ลูกลูกค้าไม่รู้จักหรอกเพลงรูปหล่อๆแต่แม่เกดชอบมาก
ใช่แต่ว่าน้องเกดชอบมาก
ชอบมากเลยใช่ไหมอืม
อืม
เออเป็นเพลงออกใหม่
เพลงเพลงออกใหม่
ใช่นะคะ
เออ
อืมมีมีพี่ป๊อกเป็น นางเอก เอ็ม ว
นางเอก
ี
เออ
เอ็ม วีนะคะที่
นางเอกเอ็ม วี เป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เกดใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะพี่เกดก็เลยแบบชอบมากเลยโอเค
เธอยิ้มให้กันเหมือนใจฉันอีละลายทำเป็นในในว่ามีใจให้กันเหมือนจะเจ้าชู้ไม่รู้คิดไรกับฉันหรือแค่ปากหวานให้ฉันตายใจ
จบ
อย่ามาว่าเสน่ห์หากว่าเธอไม่จริงจัง
จบเพลงนี้ก็ ลาลูกค้ากันใช่ไหม
ลาตาใช่ใช่
กลัวอีพลาด
อ่าก็
เดี๋ยวก็เจอ
พลั้ง
ลาลูกค้ากันด้วยเพลง
กันใหม่
ฉันมัน
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวก็เจอกันใหม่
จริงใจ ถ้าไม่รักก็บอกอย่ามาลอกกันได้ไหมกลัวจะช้ำใจเหมือนที่ผ่านมา
จะเจอกันใหม่อีกทีวันพุธ
อย่ามาทำเป็นลุกลุกหล่อหลอ
นะคะเป็น ลูกลูกลองไม่ลองก็ขอน้องมัน
ไม่รักก็ขอนะมันปวดใจ
จะ
ก็รู้ว่าเธอมันคนล่อเลือกได้
คนลอยยืนได้
อย่าลวงหัวใจ
ลงหัวใจ
อย่าลวงให้นะเธอ
จะลงให้นะ
ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติม
ลูกอมฉันใช้ไอติม
ไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงออกซื้อฉันไม่ใช่กระเบือ
ใจตัว
ที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริงทำไมอร่อยและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอเม็ดทุกตัว
จะเอาไว้จิ้ม หายไป ล้อ ล้อ แต่ไม่อร่อย ไม่เจ้า
ยอมให้เธอไปชิม
นั่นเธอไปชิม
เธอยิ้มให้กันเหมือนใจฉันอีละลายทำเป็นในในว่ามีใจให้กันเหมือนจะเจ้าชู้ไม่รู้คิดไรกับฉันหรือแค่ปากหวานให้ฉันตายใจ
ให้กันที่ฉันกันไล ทำไม่ได้ได้ไม่มีใจให้กันเพื่อแสงสุด ไรกับฉัน แล้วจะปากว่าให้ฉันได้ใจ
อย่ามาว่าเสน่ห์หากว่าเธอไม่จริงจัง
ฉันว่าเธอ เธอไม่จริงจัง
กลัวอีพลาดพลั้งเพราะว่าฉันมัน
เธอที่บอก ฉันไม่
เออ
จริงใจ
จริงใจ
โอเค
ถ้าไม่รักก็บอกอย่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
จะเลิกกันได้ไหม
มาเลิกกันได้ไหม กลัวที่ช้ำใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉัน จะ
อย่ามาทำ
ทำไป
ว้าสวัสดีค่ะ
เป็นลุกลุกหล่อหลอกไม่รักก็ขอนะมันปวดใจ
อ่า เดี๋ยวเริ่มพี่เกดเต้นโชว์ก่อนอ่า
ก็รู้ว่าเธอมันคนล่อเรื่องได้
เพลงโปรดของพี่เกดเลยเพลงนี้อืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อย่าลวงหัวใจ อย่าลุ่มให้นะเธอ ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาหลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติม
ทุกคนฉันไม่ใช่ไอติม
ไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงโลกซื้อฉัน
ยังไงไงเต้นยังไงไง
ใช้กระเบือ
ไม่ใช่กระเบือ
ที่จะเอาไว้ชิม
ที่จะเอาไว้ชิม อย่ามาลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริง
มาลูกเลยลูกเลยลูกเลย ว่า ฉันรัก จะไม่อร่อย
ทำไมอ รอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอเม็ดทุกตัว
ไม่เดา ยอมให้เธอไป
ยอมให้เธอไปชิม
อืม ป้าปูว่าเก่งมากป้าปูกดหัวใจมาให้แล้วกดไลค์ให้พี่เกดด้วยยิ้มสวยๆหน่อยอ่ะ อ่า ยิ้มยิ้มเยอะยิ้มเยอะอืม
อย่ามาทำเป็นลุกลุกหล่อหล่อไม่รักก็ขอนะมันปวดใจ ก็รู้ว่าเธอมันคนล่อเรื่องได้อย่าลวงหัวใจ อย่าลุ่มให้นะเธอ ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาหลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติมไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงโลกซื้อฉันไม่ใช่กระเบือ
กระเบือ ที่จะเอาไว้ชิม
ที่จะเอาไว้ชิม อย่ามาลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อ
มา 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 ฉัน
ถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริง
ไม่ ฉันรักจริงก็ไม่อร่อย
ทำไมอ รอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอเม็ดทุกตัว
เรา
ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาหลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติมไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงโลกซื้อฉันไม่ใช่กระเบือที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อลุบลุบหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริง
ไม่รัก มา ไม่รู้ ใช้กระเบือ จะเอาไว้ มา มา ว่าฉันรัก จะไม่อร่อยจะ
ทำไมอรอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอเม็ดทุกตัว
ไม่ยอม ยอมเธอไป
ยอมให้เธอไปชิม ยอมให้เธอเม็ดทุกตัว ยอมให้เธอไปชิม
โอเค
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะท่านผู้ช
ขอบคุณค่ะ
ม
วันนี้
เดี๋ยวพบกันใหม่กับพี่เกดรอบหน้านะเอายังไม่จบอ่ะเพลงไม่จบอยากจะเต้นต่อ
ฉันไม่ใช้ไอติม ไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงลอกซื้อฉันไม่ใช่กระเบือที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุกลุกลอลอลุกลุกลอลอลุกลุกลอลอถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริงทำไมอ้อนรอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอไม่ทุกตัว ยอมให้เธอไปชิม
โอเค
สวัสดีค่ะอืม ขอวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า
ค่อยเจอกัน ใหม่นะคะ ค่อยเจอกันวันพุธนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ช
บ๊ายบา
ม
เนม
ย
เนมเข้ามาด้านลูกค้าตรงนี้
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
ทำอย่างไรเอา
ที่เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้
ใช่กดไลค์กดแชร์
ให้แม่เกดค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่เกดขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอากดปิด
บ๊ายบา
ค่ะบาย
เลย กดปิดเลยค่ะ
ย